สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะมาพูดถึง YouTube กันเนาะในกฎของ YouTube ในนโยบายของ YouTube ต่างๆนะมีคนถามเข้ามาว่าในการกดติดตามคนใน YouTube วันหนึ่งเราสามารถกดได้เท่าไหร่ กดได้แค่ 10 คนแค่นั้นเองหรือ ตัวนี้นะคะ เราอยากจะบอกว่าเราสามารถกดได้มากกว่า 10 คน ตัวนี้เนาะแต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ใน YouTube เนี้ย เรา spend เวลาเรา spend time อยู่ในช่อง YouTube เนี้ย เราไม่ควรจะกดเกิน 30 คน ตัวนี้เนาะะถ้าทุกคนคิดว่า เออ ฉันอยู่ในช่วง YouTube อย่างสมมติว่า อยู่ใช้เวลาอยู่ใน YouTube เนี้ยตอน8โมงเช้า อยากจะกดคนติดตามสัก 10 คนนะ ได้ไหม ได้นะคะ แล้วก็ออกมาเบรก ออกมาเบรกหมายถึงว่าออกจาก YouTube App นะคะ ออกมาสัก 5 นาที 10 นาที หรือ 20-30 นาที <coughs> ค่อยกลับเข้าไปใหม่ ไปกดติดตามเขาใหม่ ไปดูคลิปเขา แล้วก็คอมเมนต์ตามเนื้อหาในคลิปของเขาตามคอนเทนต์ของเขา ตัวนี้เนาะไม่ควรเลยที่จะคอมเมนต์ว่าเพื่อนใหม่มากดติดตามแล้วนะ อย่าลืมกลับไปติดตามด้วยนะ อันนี้ถือว่าแลก sub นะ ทุกคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์ลงไป ถือว่าแลก sub นะคะคอมเมนต์ที่ทุกคอมเมนต์ที่ทุกคอมเมนต์หมายถึงว่าคอมเมนต์ที่บอกว่าสวัสดีค่ะ เพื่อนใหม่มากดติดตามให้แล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปติดตามด้วยนะคะ ทุกคอมเมนต์แบบเนี้ยถือว่าแลก sub YouTube ดึงออกทันที YouTube ไม่ให้นะYouTube จะดึง sub ออกทันที ถือว่าแลก sub แล้วคุณจะต้องอยู่ในสายตา YouTube ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณทำอะไรเขาก็จะมองว่าคุณแลก sub คุณควรจะทำยังไง เพื่อนควรจะทำยังไงตอบกลับไหม หรือว่าควรลบทิ้ง ควรลบทิ้งนะคะ ลบคอมเมนต์ทิ้งไปเลย หรือไม่งั้นก็กดหัวใจ ให้เขารู้ว่าเขาไม่ติดสแปม ถ้าเราอ่อนให้เขามากบ่อยๆนะ เราไม่ลบคอมเมนต์นั้นทิ้งออกไป YouTube จะมองว่าเราแลก sub นะคะคอมเมนต์ที่มาบอกว่า มาชมด้วยนะครับ อย่าลืม อย่าลืมกลับไปชมผมด้วยนะครับ กลับไปชมด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าแลก sub นะคะ YouTube เขาถือว่าแลก sub เพราะว่ากฎนโยบายของ YouTube ก็ออกมาว่า sub for sub ตัวนี้นะคอมเมนต์เป็นตัวดีที่สุดให้ YouTube ได้สแกนว่าคุณหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นในการคอมเมนต์ คอมเมนต์ตามคอนเทนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ในเนื้อหาคลิปวิดีโอนะ เพราะเขาจะรู้แน่นอนแหละว่าคุณคือเพื่อนใหม่ หน้าตาใหม่ ยังไงเขาก็ต้องตามคุณกลับไป ตัวนี้นะสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาฟังนะคะ ไม่ต้องนอยไม่ต้องอะไรนะคะ protect ช่องคุณเองเนาะแล้วก็เพื่อนด้วยที่เขาไม่รู้อีโหนอีเหน่นะ หรือบางคนที่รู้แล้ว yes เขาก็อาจจะลบคอมเมนต์ของคุณออก คุณก็อาจจะไปหน่อยเขา เขาก็ไม่อยากรับส่วนผิดนั้นเหมือนกันนะคะ เหมือนแบบว่าคุณเอาขี้มาแล้วมาป่าให้เขานะตรงนี้นะคะ เขาไปลบคอมเมนต์นั้นออก ดีสำหรับช่องเขาตรงนี้นะคะแต่สำหรับคุณอะคุณมาเพื่อความตั้งใจว่าแลก sub โดยเฉพาะนะคะ YouTube เขาก็จะจับตามองคุณทำอะไรก็ผิดนะคะ ตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราถึงอยากบอกว่าคอมเมนต์ที่พิมพ์มาในทำนองแลก sub ตัวนี้เนาะให้ลบออกไปเลยนะ ถ้าคุณอยากอ่อนให้เขากดหัวใจให้เขาไม่ต้องตอบขอบคุณ ไม่ต้องตอบอะไร สิ่งที่ดีที่สุดลบออกนะอย่าหาว่าใจร้ายอย่าหาว่านู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าเมื่อไรที่เขาเอาขี้มาปาให้คุณคุณอยากเหม็นไหม คุณก็ไม่อยากเหม็นใช่ปะเพราะฉะนั้นลบออกนะคะ ลบคอมเมนต์นั้นออกไปในการแลก sub ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากอยู่ใน YouTube คุณอยากมีวิว คุณอยากให้ YouTube เนี่ยเอาช่องของคุณไปไว้ที่บอร์ด ให้คนที่ไม่ได้ทำช่องเห็น ตรงนั้น แล้วคุณจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาเยอะๆ ลบคอมเมนต์นั้นออกไป หรือไม่ต้องตอบอะไรเลยนะคะ หรือไม่ต้องตอบอะไรเลย ไม่ต้องกดคอมเมนต์ ไม่ต้องตอบคำว่าขอบคุณ ปล่อยว่างไว้นะ ถามว่า ควรจะกลับไปหาเขาไหม ควรกลับไปหาเขาเนาะ เพื่อให้เขาได้รู้ว่า เออ ฉันมาแล้วนะ เออ ฉันมาแล้วนะ คอมเมนต์ตามคอนเทนต์ของเขา คอมเมนต์ตามเนื้อหาในคลิปของเขาตัวเนี้ยมันจะดีกว่า ถามว่า <coughs> เราสามารถกด sub ได้ไหม กด sub ได้นะคะ เราสามารถกด sub ได้ ถ้าเราไม่หวง sub ไม่อะไรนะคะ มันก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรนะทุกคนในการ sub ให้เพื่อนใช่ปะนะ แล้วก็ sub ไปนะคะ มันก็ไม่ได้เสียตังค์อะไร เขาจะมาไม่มาก็ช่างนะคะ มันก็อยู่ที่นิสัยของคนที่ทำช่องว่าเขาเห็นแก่ตัวไหม เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนไหม ใจเขาใจเราไหมนะคะ ดังได้ก็ดับได้เหมือนกันค่ะทุกคนนะ ถ้าคุณยังเดินไปกับเพื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณไม่ทิ้งเพื่อน เพื่อนก็ไม่ทิ้งคุณค่ะ เราบอกได้แค่นี้เนาะ การติดตามเพื่อนคุณจะต้องมี step ในการเข้าไปติดตามนะไปดูคลิปเขาสักอย่างน้อยสักคลิปสองคลิปนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเรามาหาเขา เรามาติดตามเขา ตัวนี้เนาะ บางคนนี่เล่นดูคลิป short อย่างเดียวเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะคะ คลิปยาวก็ไม่ดูนะคะ เล่นดูคลิป short แล้วก็มาติดตามแล้วนะ มีการบอกมาติดตามด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ถามว่าเราอยากลบทิ้งไหม เราก็อยากลบทิ้งนะ บางครั้งเราก็กลัวคุณนอยนะ ตรงนี้นะคะ ถามว่าเราอนุโลมให้ไหม อนุโลมให้หลายต่อหลายครั้งนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่ามาทำแบบซ้ำๆซากๆนะคะ ถึงแบบว่าจะไปมาหาสู่กันแล้วก็มาทำแบบซ้ำๆซากๆ อันนี้เราขอบอกว่าเราขอลบคอมเมนต์นะคะ เพื่อสื่อให้เห็นว่าเป็นการแลก sub กัน ตัวนี้เนาะ แล้ว YouTube เขามองแบบนั้น แล้วช่องของใครที่จะเสียหายเราด้วยเขาด้วย ตัวนี้เนาะ เราก็ยังอยากจะเก็บช่องของเราไว้ ไม่อยากจะมองแบบให้โดนทำโทษอยู่อย่างนี้ตลอดตลอด ไม่อยากแบบนั้นนะคะ ต่อไปนี้เราจะลบคอมเมนต์ที่มองเป็นการว่าแลก sub ออกนะคะทุกคน ตรงนี้เนาะเราก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ทำ YouTube มาเจอแบบ เราควรจะทำยังไง เราควรจะทำยังไงกับคนติดตามเนาะคุณต้องมี step ในการเข้าไปเนาะเว้นช่วงเบรกด้วยนะ ถ้าคุณอยากจะติดตามวันละมากๆเนาะสำหรับคนที่เขาไม่ได้ทำช่องนะ เขาก็จะพอใจเขาก็กดติดตามติดตามติดตามมันก็อยู่ทุกคนนะคะทุกคน อันนั้น YouTube ก็ไม่ได้มองว่าแลก sub นะคะ YouTube มองว่าเป็นการติดตาม และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้ทำช่องไง แล้วเจ้าของช่องก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดติดตามเขาใช่ปะทางที่ดีเราอยากบอกว่าในการติดตาม อยากให้คุณดองไว้สักวันสองวัน ค่อยกลับไปหาเขา ตัวเนี้ยจะไม่มองว่าเป็นการ แลก sub กันนะคะ จะไม่มองว่าเป็นการ sub for sub กันเนาะแล้วก็กลับไปก็ไปคอมเมนต์ ตามคอนเทนต์ ตามเนื้อหาในคลิปของเขานั่นแหละนะถึงจะไม่มองว่าเป็นการแลก sub กันสำหรับ YouTube แต่ถ้าว่า เพื่อนมาหาเราเวลานี้ เรากลับไป sub ให้เลยนะคะ มันจะมองว่าเป็นการ sub for sub เป็นการแลก sub กันนะทุกคน แล้ว ช่องเรานั่นแหละ จะถูกมองว่า เป็นการแลก sub ทำผิดกฎนโยบายนะ อะไรอย่างเงี้ย ตามจริงอะ่ะเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นหรอก เราต้องการอยากจะให้เพื่อนเลยอย่างเงี้ย อยากแสดงให้เขาเห็นเลยว่าฉันจริงใจนะ แต่ด้วยความแบบเนี้ย มันไม่ได้ขึ้นกับ YouTube ไง มันไม่มองไม่ขึ้นกับ YouTube นะ เพราะว่า YouTube เขาได้ออกกฎมาแล้วว่า sub for sub นะคะ จะไม่ควรมี sub for sub แลก sub กันเป็นกลโกงนะ ใน ของ YouTube ตัวนี้นะคะนะ วันนี้ก็มาแชร์ ไว้ในเรื่องติดตามในการแลก sub ในการคอมเมนต์นะ เอาแค่3อย่างนี้พอนะคะ เดี๋ยวพวกคุณจะปวดหัวปวดกระบาลเยอะนะ ก็ ศึกษาข้อมูลไว้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ดีกว่าคุณไปทำผิดซ้ำๆซากๆนะคะ ดีกว่าแบบว่าเขาทำกับคุณแล้วคุณไปนอยเขาทั้งๆที่คุณไม่รู้กฎนโยบายเลย ตัวนี้เนาะขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ อย่าลืม กดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆของคุณรอบข้างของคุณที่ทำ YouTube ด้วยกันฝากแชร์ไปให้เขาด้วยนะคะ ได้บุญได้กุศลนะ บ๊ายบาย